สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ สองเรื่องด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องแรกก่อนนะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่มันจะเป็นชุดขับเคลื่อนประตูอัตโนมัตินะครับ แบบเฟืองเกียร์นะครับ อันนี้ก็คือจะมีเฟืองเกียร์ติดอยู่ที่ตัวบานประตูนะครับ ก็คือถ้าเรามีประตูบานเลื่อนแขวนอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเอาชุดขับเคลื่อนตัวนี้ไปติดตั้งและให้ประตูบานเลื่อนแขวนเดิมเนี่ยเป็นประตูอัตโนมัติได้เลย โดยไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรให้กับตัวบาน ประตูชุดเดิมเลยนะครับ เราสามารถเอาชุดขับเคลื่อนตัวนี้มาติดตั้งกับ ประตูบานเลื่อนแขวนที่เรามีอยู่แล้ว สามารถทำให้เป็นประตูอัตโนมัติได้เลยนะครับนะครับ ก็จะเห็นว่า สามารถปิดเปิดเหมือนประตูอัตโนมัติทุกอย่างเลยนะครับนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้มันจะเป็น Camera Sensor นะครับหรือว่า Image Sensor ก็เป็นเซ็นเซอร์ชนิดใหม่นะครับ เดิมที่เราใช้งานกันในงานประตูอัตโนมัติมันจะมี Microwave Sensor แล้วก็จะมีเป็น Infrared Sensor นะครับ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นเซ็นเซอร์ประเภทใช้กล้องจับนะครับ ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้มันจะมีข้อดีก็คือมันจะตรวจจับเฉพาะที่เป็นบุคคลเท่านั้นนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ที่วางอยู่ในพื้นที่นี้มันจะไม่ตรวจจับนะครับนะครับอันนี้เป็นข้อดีของมัน แล้วก็ข้อดีอย่างนึงคือสามารถที่จะเซตค่าต่างๆ ผ่านแอปมือถือได้เลยนะครับนะครับ ก็สามารถเซตค่าต่างๆ ได้หมดนะครับนะ ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ให้เราสามารถเซตค่าได้นะครับนะแล้วก็สามารถดูนะครับดูระยะไกลได้ โดยการเชื่อม gateway ให้กับทาง Wi-Fi ที่เราจ่ายให้กับตัวกล้องนะครับนะก็คือเราอยู่นอกบ้านก็สามารถดูได้นะครับว่า ตอนนี้มีใครเข้าออกประตูบ้างนะสามารถบันทึกเก็บไว้ได้เลยนะครับว่า มีคนเข้าออกตอนไหนนะครับ จะให้แจ้งเตือนแบบไหนสามารถตั้งได้หมดนะครับ แล้วก็สามารถสั่งเปิดประตูนะครับ สั่งเปิดประตูด้วยมือถือได้เลยนะครับ ครับอันนี้ผมจะลองสั่งเปิดประตูด้วยมือถือนะครับ ครับเห็นไหมฮะก็ประตูก็เปิดไปแล้วนะครับ ก็จะค้างอยู่สักพักหนึ่งนะครับก็จะปิดกลับมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถกำหนดพื้นที่ในการตรวจจับได้ อันนี้เราจะเห็นว่าไอ้สีน้ำเงินนะครับที่อยู่รอบกล้องในพื้นที่ที่กล้องจับอยู่เนี่ยนะครับ สีน้ำเงินอยู่ด้านรอบเนี่ยมันจะจับเต็มพื้นที่นะครับ เราสามารถกำหนดพื้นที่ เฉพาะที่เราต้องการได้นะครับ อันนี้ผมจะให้มันแคบลงเห็นไหมครับนะก็จะให้มันจับเฉพาะช่วงที่เป็นหน้าประตูนะครับนะ การตรวจจับมันแคบลงนะครับ ก็เราสามารถปรับได้หมดเลยนะครับนะ ปรับ เราต้องการตรวจจับตรงบริเวณไหนนะครับ สามารถปรับเองได้หมดเลยนะครับ จะเอาแคบขนาดไหนก็ได้นะครับ